คุณผู้ชมครับ รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ของเราในวันนี้นำเคล็ดลับดีๆสำหรับการดูแลรถจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดมาฝากไปติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาทัวร์ในส่วนของศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุนะครับ อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าในการใช้รถยนต์ 1 คันที่เป็นรถยนต์ใหม่ และก็เพื่อเป็นการรักษาสิทธิการรับประกัน รถยนต์จะต้องมีการตรวจเช็คตามระยะนะครับ หลักเกณฑ์มีอยู่ว่าทุกๆ ครั้งที่เราขับรถครบระยะทาง 10,000 กิโลเมตร หรือระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือนแล้วแต่อย่างใดหนึ่งถึงก่อนนะครับ อยากจะให้ท่านนั้นนำรถเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุแต่ในช่วงภาวะโควิด -19 แบบนี้ครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ใช้รถเลย รถยนต์ใช้น้อยมาก สามารถที่จะเลื่อนเวลาและก็ระยะทางที่จะมาเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานได้นะครับ ทีนี้เพื่อให้ท่านสบายใจแล้วก็มั่นใจเกี่ยวกับการที่เราจะนำรถยนต์เข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุครับ จุดแรกก็อยากจะเน้นว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับจะต้องมีการถูกตรวจสอบอย่างละเอียดทุกวันว่าเขานั้นไม่มีไข้สูงนะครับ ในขณะเดียวกันท่านผู้ที่มาติดต่อที่อาคารสำนักงานเช่นกันครับก็จะต้องขอตรวจเช่นกันว่า ในส่วนของผู้มาติดต่อแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนั้น อุณหภูมิไม่เกินไปกว่า 37.5 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นแล้วเขาจะมีการตรวจเช็ครถยนต์นะครับ แล้วก็การตรวจเช็ครถยนต์นั้น ถ้าเป็นการตรวจเช็คที่ระยะ 10,000 20,000 30,000 50,000 70,000 90,000 กิโลเมตรเป็นต้น เขาจะมีลักษณะพิเศษที่ใช้ชื่อว่า Isuzu Super Fast Service หมายความว่าอยากให้ท่านนั้นใช้ระบบที่เรียกว่าเว็บแอปพลิเคชันของคำว่า My Isuzu MY-ISUZU ซึ่งอยู่ในสมาร์ทโฟนตอนที่ท่านซื้อรถใหม่ เขาจะทำการนัดหมายนะครับ โดยการให้ท่านนัดหมาย หลังจากนัดหมายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะทราบถึงสิทธิประโยชน์แล้วก็ขั้นตอนต่างๆ ตอนเข้ามาที่นี่ถ้าเราใช้หลักเกณฑ์ตรงที่ว่า Isuzu Super Fast Service เนี่ยเขาใช้เวลาตรวจเช็ครถยนต์ให้ท่านไม่เกิน 40 นาที ถ้าท่านประสงค์ที่จะให้ล้างรถแล้วก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดเขาก็จะทำต่อให้นะครับ ก็คือไม่เกิน 1 ชั่วโมง 10 นาที ทีนี้หลักการเป็นอย่างนี้ครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านเขาจะมีการตรวจเช็คข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ท่านเองก็คือสามารถที่จะใช้ในส่วนของมือถือแสดงในส่วนของเว็บแอปพลิเคชัน เพื่อรักษาสิทธิ์แล้วก็ใช้เป็นส่วนลดพิเศษนะครับ หลังจากนั้นเขาจะส่งรถเข้าไปตรวจเช็คตามระยะที่เรามีการนัดหมายล่วงหน้ามีการเตรียมอะไหล่ไว้อย่างเร็ว แล้วก็ทำให้รถเสร็จในเวลาที่ต้องการ จุดต่อมาครับก็คือล้างรถยนต์เสร็จ เขาจะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้ท่าน หลังจากนั้นท่านก็จะรับรถไปใช้ต่อได้อย่างมั่นใจปลอดภัยครับ และในช่วงท้ายนะครับผมอยากขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใช้รถยี่ห้อต่างๆครับถ้าท่านสนใจที่จะนำรถเข้ามาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 นะครับติดต่อได้ที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุครับเพื่อความปลอดภัยใน